ตะแบ่งพันมันกองขึ้น
อันนี้แม่พินฝัน
ฝันนี่เนี่ย
เอาหวัดดีแม่พินหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อืม
เอา เข้าสู่ความฝันของแม่พิน
อ่า
งวดที่แล้วฝันว่าจังไหนก่อน
ก็ฝันว่าอัน
อืม
มีเด็กน้อย3 คนก็ไปเอากุ้งได้กระตาหนึ่งก็เลยตี391อ่ะเด้
อ่า
เออ
391งวดที่แล้วพี่น้อง
เออ
งวดที่แล้ว
แมนแมน
เออ
391 อ่ะเด้
แมน
แมนแมนอยู่
จำได้แม่นหรือยัง
ฟันเลย
เออ
นี่แม่
ฟันเห็นบ่นี่ 391 เห็นบ่นี่
ฝันเออเออ
แม่นเด้ 391เนาะ
เออ เออ
391
เออ
อืมอืมอืม
แม่นเด้ นั่นเนาะ
เออเออ
อ่า
อันคนซื้อเป็นถือลอตเตอรี่เด่นเนาะ
อ
โอ้ยถึงแล้ว
ืม อืมอืมอืม
มันออก931เนาะ
เออ
อ่า
เอานี่ครับ FC ครับหลักฐานที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับเด้อ
อ่า
จับเองโลด
แล้วก็ฝันว่าคนเอา ของมาให้อยู่บ้านเลขที่ 19มันที่บ่ออกเว้นที่เจ้าอีกบ่
อ่า
เด็กน้อย 3 คนเนาะ
ย้ายท่านว่า
อ่า
เออ ก็ออกอีดีครับแต่ว่าบ่ได้หัวลงให้เนาะ
นี่ โอ้แต่แม่นออก 391 มันมีหมู่ซื้อ
อ่า โอ้
บ่ได้หัวลงให้บ้านเลขที่ก็19อีก
แม่นบ่
อ่า
บ้านตรงข้ามก็79อีก
แม่น
โอ
กันได้
เพิ่งออก้ไป
ย
ตัวเก่าออกตัวเก่าเนาะเลยก็เลย
เต้ โอ
เออ้
ย
ว่าเลขตัวเก่าบ่มักดอกเขาว่า
เบิ่งเราก็ฝันงวดนี้
ผู้ เอาสำหรับผู้ฝันนะครับเลขตัวเก่าเพิ่นบ่มัก
ฝันนั่นว่าน มีเงินกองอยู่ว่าซั่น
งวดนี้บ่
งวดนี้ละ
ต้องงวดบ่นี่
ต้องงวด
ป้าตัว
เงินกองมีแต่แบ่งพันว่าซั่น
เออ
ปาดโธ่
สิไปเล่นไฮโลแม่นบ่มีแต่ผู้
โอ้
เออ
เฒ่า สิไปเล่นไฮโล
โอ้ฝันน่ะ
ฝันในฝัน
เออ
บัดนี้เลยเห็นเงิน200ไล่ไปหมดละบัดนี้
เออ
จำได้หมดเนาะ
อ่า
เออ
เห็นเงิน200ก็เจ้าผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นก็เลยเอาไปแทง
อ่า
บัดนี้
แท่งตัวใดบัดนี้
บ่ฮู้ว่าแทงตัวใดจำบ่ได้ฮู้แต่ว่าเงินเป็นกองอยู่มี
เอ้า
เออ
ตำรวจพุ่นนะตำรวจก็มีแต่ตำรวจผู้เฒ่าเด้
เออ เออเออ
นี่
ถึงว่าจำมีแต่นายใหญ่ๆอันเลยเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งไปยืนอิงเสาอยู่บนยังว่าให้เห็นหน้า
เออ เออ
หน้าก็ว่าเห็นดอก
โอ
อ่า
ผีแล้วเนาะ
้
ว่าเห็นหน้าเนาะ
อืม ผี
ตำรวจก็เต็มอยู่บนยังไม่จับดอก
อืม ตำรวจก็ยืนเบิ่งนำกัน
ยืนเมืองน้ำกัน มันยังว่าจับว่าหยังถึงแต่ตำรวจผู้เฒ่า
อ๋อ เออ เออ
บัดนี้อัน ข่อยก็เลยสิจกเงินไปแทงไฮโลแบ่ง
เออ
นี่
500แบ่ง500ข่อยจำได้ค่ะขึ้นยังแบ่ง500
อืม แม่พิน
ข่อยสิปล่อยเลขให้มือเจ้าตัวนี้
แม่พินก็เลยว่าสิไปแท่งไฮโลคือกัน
แทงไฮโลคือกันทั้งนั้นแทง
เอาแบงค์ 500 ไปโทษโอ้
เอาแบ่ง500ไปแทง
เอาแบงค์500 ไปแท่ง
ไปแทง เออ
ยังว่าท่านได้แทงดอกหูเมียก่อน
เออ เออ
เอ้าก็ได้บ่รู้จักว่าแทงตัวไหนซ้ำ
เออ โอ้ยบาทนี้ FC เอ้ย
เมียก่อน
เออ มันแท่งตัวใดเนาะบาทเนาะ
อื
อืม
ม
อัน
คือฝันตอนงวดมันบ่แม่ชุดนี้
แม่นต้องงวด ฝันหลังเขาเลขเลยล่ะ
โอ
อ่า
้
สมมุติมือวันพาแม่นบ่ก็เลยฝันหลังเขา
เออ
อ่า
เลขนั่นล่ะ
เออ
ก็เลยเห็นว่าเงินกองมันก็เป็นเก่าเด้
โอ้โห
โอ้
กองมันเป็นเก่าเด้
เออเออเออ
สิตีให้เลยเด้
กองเป็นเก้า
ฮะ
สิตีให้90นะ
อ่า
ไฮโลไหม
เอาเงินแหม่
เอาตีเอาเงินดิ
เอาเงินนี่มันเงินนี่แต่แบ่งพันมันกองแหม่
โอ
เออ
กองก็เป็น้เก้าตัว
อ่า
เออ
กองมันเป็นเก้าเด้
กองเป็นเก้า ตี
เออ
มึงเจ้าสิตีไปเลย
เห็นคักมันวะ
ฮะ
เห็นกองเงินนี่คักเลย
วายเห็นนี่แต่แบ่งพันอ้อยต้อย
อ๋อ
เอามายังเอาไปไว้
อืม
อืม
เอาไปไว้เลยล่ะ
โอ้ อืม
ไปไว้ไป
อันนี้คือฝันชุดแรก
อืม
ตีเป็นตัวไหน
วันแรกงวันนี้เตี้ย
เออ
ครับ
คอยสิตีให้มื้อเจ้า
เออ
อ่า
950เลยคอยว่ามันแบ่ง 500
950 เอาแบ่ง500ของเจ้าโอ
อืม้ แบ่ง500ตีเลย950
950 อืมเอา
โอ
เพราะว่ากองมันเป็นเก้า
้
เออ
เพราะว่าใส่เหล็กดังน้ำมูดอก
โอ้
เออ
ตาหัวมัน ดังจากไหนไม่สน
เออเขาฝันดิเขาฝันดิฝันแล้วจัดแปลใช่ไหม
อืม เออข้อฝันเนี่ย
950 ตีไปเลย
อืม เอ๊ะ
โอ
เพราะว่า
้
0 05
กองเงินกับเก้าอยู่แล้ว
แม่นกองกับเก้าแบ่ง 500ก็50ตัว
แบ่ง500 แม่พินกับจกออกมา
จกออกมา
เออ
เออ
กระแทงให้โลกแล้วแทงอะไรของเมียก่อน ตำรวจคอยว่าเอาตอนนี้ตำรวจ
ติ ปกติตำรวจเป็นหยังตำรวจก็เป็นหาเขาตัว
เกลียดแล้วเนาะ
เอ้าคือวางซั่น
เกลียดเก่าตัวผู้เฒ่าไหม
เอ้าเจ็ดเก้าตัวเก้าเนี่ย
แม่น
ออกไปแล้ว
โอ้ออกไปแล้ว
มันออกแล้วออกอีกคือเก่าล่ะ
ที่
โอ้เจ็ดเก้าตัวเก้าเนี่ย
ตัวเก่านี่แหละ
เอาหายลงหายไว้ตัวเก้าก็ลงเก้า
ลงไปเลยเกลียดเก่าตัวเก่า
เออ
ที่
อืม
ตัวเก่าล่ะ มันมีแต่ผู้เฒ่าตำรวจ
อืม
เออ
ก็เกลียดเนาะ
เออ
อ่า
บ้านนี้ฝันต้องฝันอีกบ่บ้านนี้
ฟันมันขึ้นก้อนนี่บัดฟันจังสิได้บัดเนี่ย
เอาฝัน
อู้
กอดอีกได้บัดเนี่ยกอดเล็กน้อยคนนั้น
เออ มาแต่ใส่เด็กน้อยบัดนี้ค่อยมากวาดเนาะ
เล็กน้อยก็บ่ใหญ่ปานใดดอก
เออ
อืม
เฮ้ย ใหญ่อยู่ดิ
เออ
เออ
เป็นว่าวพุ่นล่ะ
โอ
ตี
กอด้ แล้วมันใ
อ๋อ
เออ
ห้ว่าซั่น
อ๋อ
มันก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้า
เอา
ปืนนัดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันเอาใส่เปียดก็ว่ามันดังกันโลกโพดมันมีหมู่ซื้อแม่นว่า
เอาได้คือกันหมดนั่นละมันบ่เกี่ยวกับเลขดัง
เอา มันฝัน
ข่อยมาที่แล้วนี่เด้
เลขเข้าฝันน่ะ
ข่อยสิตีให้หมู่เจ้า
เออสองชุดเลย
ข่อยสิตีให้หมู่เจ้า
เออ
258
เฮ้มาใส่บัดนี้สอง
เอา
เอาที่
ผู้ชายสองคนเนาะ
โอ
ไอ้สองคนคือ
้
ยิงปืน
ว่ากอดซั่น
กอดมันก็เป็นเก้าตีกันเอาเก้าใส่ตี
เออ กอดจักแล้วบ่ฮู้จักนำเจ้าแล้วเนาะ
ยิงปืนขึ้นฟ้า
เออ
แม่น
ปืนก็แปดนัดหนึ่งกับนัดหนึ่ง
นั่นนึงดิ
นั่นหนึ่ง
มันก็หนึ่งอยู่แล้วบ่
หนึ่งอย่างเอาหนึ่งแปด
โอ้จักแล้วข่อยว่ามันสิเจ้าสิตี981แหม
อืม
981
เออเจ้าก็ตีอย่างนั้นนะ
มาผู้ชายสองคนแม่เอาใส่สองแม่
เออเอาแล้วจะแล้วแต่จะตีเออ
โอ้เอาแล้วแต่ โอ
เออ้
ก็ตีซอยกันเนี่ยเหรอ
เออ
เอาว่าไปยังแม่แต่ก่อนคือผู้ชายสองคน
โอ้ อืม
ยิงปืนบ่
แม่นมันมากอดมันก็ให้ผู้ชายคนนั้นอยู่ในวัดเด้
อืม เออ
อ่า
บ่ได้ไปเบิ่งบ้านเลขที่วัดมีบ่เหรอ
โอ้จักแล้ว
มันต้องมีไงวะ
อืมมันอยู่ในวัดเฮาไปงานวัดติ
ไปงานวัด
อืม
โอ้ไม่ยิงปืนขึ้นฟ้า
ยิงปืนขึ้นฟ้าปืนนัดหนึ่ง
เออ
นัดหนึ่งนั่น
ปืนมันก็แปดอยู่เด้
เออ
ครับผม
หนึ่งมันก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าข่อยว่านั่นล่ะ
กอดมันเป็นเก้าให้เอา958ให้
เอาจักแล้วแต่เจ้าเด้
สี่
โอ้958แม่ตี
อืม
ตี958
เออ
958 981จังซั่นบ่
มันคือสิหลายห้างเลยเนาะ
เออจักแล้วก็เอาหางเดียวที่เนาะ
ที่
เอา958ใส่ไป
เอา958
958
อ่า โอ้950 958
เออเพราะว่า8กับ0 6ขี้กัน
อ
อืม
อืม
ืม
เอา
ปล่อยทำห้าเป็นโคตรมึง
แห่งว่าซ้ำนี่กะ ยังอันนี้บ่ทันได้เอาไปเสี่ยงมันบ่แม่พิน ฮะ
บ่ได้ในเสียงดอกฝันต่อนี่ล่ะนี่
โอ้
อ่า
ฝันซื่อๆบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งว่าสิมันสิมาตัวใดระหว่าง3หาง4หางนี่เนาะ
คิดว่าสิถือเลขย้อนซื้องอนนี่
อืม
อู
ที่
้
บ่ถึงในเมื่อคืนกับฝันว่าเขาเอาของมาขายให้
เด้
ได้อีกแล้ว
<laughs> จำได้ว่าปกติตอนนั้นมันนี่ให้ผิดแต่ว่ากำเดียวผู้เฒ่าคือเก่า
เออ
เอ้
เขาบอกทั่วมาขายให้กำละ10 บาท
เออ
โอ้
แม่มีติดตะกันผู้เฒ่าเนาะ
เออ
งอนผู้เฒ่าผู้ชายไหม
โอ
แม่ว่าติด้เก่าตัวซั่นน่ะ
ติดเก่าได้เลย
เลขไม่พินนี่ติดเก่า
แม่นบ่ปล่อยคือหมู่ดอก
อืม
อืม
ปล่อยคือหมู่คือห่างเดียวว่ามันเป็นแปดอยู่
เออ
มันยังซื้อบ่ได้ละอยู่แถวบ้านเฮา
ที่
แม่น
ซื้อบ่ได้เฮาก็บ่ซื้อเฮาซื้อแต่ตัวมันได้
เลขอัน มาลอยยงให้
อย่าฟ้าว
อืม
เดี๋ยวยังอีก
เออ อันตัว766 7997นี่มันซื้อได้นี่ รับรองเลยเออ
แม่นอยู่ละ
เออ
ซื้อได้ก็ซื้อได้ตัวนี้ละ
โอ
เออตัวนี้เนี่ยซื้อได้อัน
้
โต 50จะไว้ซื้อได้บ่
ทุกมื้อนี้ 950ก็ซื้อได้
เนาะ
อ่า
อันตัวนี้ซื้อบ่ได้นี่
แม่น สร้างแล้ว
อืม
ทั้งหมดเลยนี่
มันปืนเนาะปืน
เออ
โอ
มันเป็นแปดได้แล้ว
้
แต่เอาซุ้มมันซื้อได้เนี่ย
79ความติดตัวเก่าเต้
เออตัวเก่านี่79ก็มี76นำ
76
เออ
เขาก็ต้องกลับหัวเอาเนาะ
เออ
มันสิหลายหางอยู่
79 76เนี่ยบ่หลายดอกเพราะได้ผู้ซื้อก็ต้องเอาหัวขึ้นหัวลงอยู่แล้ว
อื
เนี่ยเห็นบ่
ม
เนี่ยซื้อง่ายอ่ะ เจ้าสีดังไปทางไหนข่อยบ่เกี่ยว
อ่า อืม
เลขดังเขา
เรียกข่อยฝันทะยางแม่นบ่
แม่นเขาฝันเอาเนาะ
เออ
ข่อยเตียวอยู่ซื่อเด้น่ะซุ่มข่อยฝันนั่น
เออ
อ่าอ่า
นี่อันนี้ข่อยจำได้ครั้งนี้ที่ว่าอัน950นี่
เออ
ที่
ตัวนี้จำไว้ครับ
แม่น
อันเขายิงปืนขึ้นฟ้านี่
วะ
บ่นี่แม่น
โอ้
950
950นี่
ต่องวดชุดต่องวด
ตองวดวันนั้น้
โอ
วันโกนตัวข่อยฝัน
โอ้โต
วันที่เท่าใดให้วันโกนบางหันฮะ
จักเหลียว
ก็คือเรื่องวันที่วะ
เอาเป็นอันว่าเฮาฝัน
ข่อยเงินข่อยตีเป็น
เออเลยแทงไฮโลแทงไฮโล
มันกอง
เออ
แทงไฮโล
เออเออ
เออ
ยังว่าท่านได้เห็นไฮโลดอก
อืม
หูแต่ว่าผู้เฒ่าผู้นั้นมันแทงได้200
อ๋อ
คนแทงได้200
200
อืม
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 แล้วแม่
เจ้าก็เลยอยากแทงน้ำเขา
เออขอเลยจกแบ่ง500ออกมาขอเลยปล่อยอันเอา50นั่นดิ
เออ
แบ่ง
เออ
จกแบ่ง 500ออกมากก็เลยว่าผู้เฒ่าเพราะว่าเงินกองหนึง
500 มันเป็น50 อยู่แล้ว เงินกอง เต็มเฮ็ดเป็นม้วนมือครึ่งแม่
เออ
เด้
เป็นม้วนๆแม่
ที่
เออ
โอ้
มันสิบ่11บ่แม่ เออไฮโลมันมีแต่11ติ
มันบ่เห็นตัวไฮโลมันเห็นแต่เงินกองกองมันเป็นเก่าแม่
มันบ่เห็นติเออเอาก็เว้าไปซื่อดอกว่า <laughs> อืม
เออ
กองมันเป็นเก่าเด้ออย่าว่าแนวอื่นเด้อ
เออ คือบ่เห็น
โอ้กองเป็นเก้า
อืม
เงินกองเลย
อืม
แม่นเงินกองกองกองเป็นม้นม้น
โอ้
เออ
ม้นคือยังเลขศูนย์นี่นะ
แห่งว่านี่คือเห็นคักนี่เงินกองนี่แล้วว่าติ
แม่นเห็นคักคัก
เออ
เสี่ยวให้ได้แล้วแม่นบ่ <laughs> กองเงินกองนี่ดึงแม่ง500มาเลย
เลย คือสิแท่งเอา
กะว่าจะเอาคักๆแล้วเนาะมันยังบ่ทันได้ได้หูเมียก่อน
เออหัวก่อนเอาสิได้บัดนี้ล่ะ
อืมโอ
เออ
กองมั้นก็เป็นเก่าอยู่แล้วละ
เออ เออ
อืม
กองเป็นเก้าอยู่แล้วว่าซั่นแม่พินว่าครับ
โอ
FC ครับ
้
อืม
เพิ่นเห็น
เออ
เงินคักคักคนว่าเพิ่นสิเอาจังๆเลยพี่น้องเด้องวดนี้เด้อ
เออ
คือว่าสิถือความที่ไหม
แม่น <laughs> ล่างหัวเหลวมันแม่นอยู่เด้อ
เออแม่นแม่นแม่น
เออ เออ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวเนาะ
เออแม่นอีหลีน่ะเอาหันทางนี้จักหน่อยบัดนี้เออ
อืม อืม
เอาอัน FC ก็แคปหน้าจอไว้ครับฝากต้อนไว้สำหรับความฝันของแม่พินเนาะครับเนาะ
ไป ครับผม
ตีเอาความฝันนำเพิ่นนำเด้อครับเด้อบ่แม่นแต่ว่าให้เฮาตีเอาเองให้เพิ่นตีเอาเฮาก็ตีเอานำ คันมักก็จัดคันขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ชอบก็แห่งว่ามักชอบก็ตามแม่พินไว้ครับ FC ครับฝันแม่นเด้
ครับผม
แต่ว่าความฝันกับการตีเลขนี่เราตีไปคนละทาง
<laughs> ว่างานข่อยกตีถืออยู่ได้ว่ากุ้งเนาะ
เออแม่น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 อยู่
เออ อืม
มันสามคนเนาะ
เออ
เออ มันสามของมาพาเนาะ
แม่นอยู่มันก็
เออ
เออ
สามของมันพา
เออขั้นบัวสามมาพานี่ห้วยเต็มเต็มเลย 1661
ดีต้นบ่ออก 391เนาะ
เออ
อืม เออ
มันออกอยู่แล้วมันไปออกเลขลอตเตอรี่
เออ เออมันตีหน้ากากกลับ
ตีตัวก็เหยียบถือรางวัลที่สอง
อ่า ครับ
เฮ้ย
ฮะ
มาลงหัน
เกือบถึงรอบที่สอง ผิดแต้มมึงตี
<laughs> ฮิตตัวกลางฮิตสองตัว
ผิดตรงกลางผิดสองแต้ม้โอ
โอ เอา
้
กำลัง
เอา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
สิมาแล้วกำลังสิมาแล้ว
ครับผม
แล้ว
สวกกำลังสีมาสวกไงกำลังสีมาครับเอา
ครับผมขอให้กดฟังกันครับ
ครับผม